บรรณารักษ์หัวใจของนายวิศวะตอนที่สาม ไอ้บ้าคนเฮงซวย รู้ไหมตัดแว่นครั้งหนึ่งมันแพงแค่ไหน ยิ่งค่าสายตาสั้นขนาดนี้ แล้วกว่าจะได้ ทำไมต้องมายืนขวางทาง บ้าชิบ เสียงหวานยังตวาดแว่นออกมาเป็นภาษาไทยรัวไม่หยุด จนเขามองอย่างสงสัย
ผมฟังคุณไม่รู้เรื่องเลย พูดภาษาอังกฤษสิ
นิดเม้มปากตึงแล้วยืดกายขึ้นสูง ยกแว่นในมือโบกตรงหน้าเขา แล้วพูดขึ้นด้วยภาษาไทยอีกครั้งอย่างไม่สนใจ เรื่องอะไร ก็ที่ฉันต้องพูดภาษาไทยก็เพราะฉันกำลังด่าคุณอยู่ ถอยไปไอ้ฝรั่ง ในบรรดาคำหลายคำของภาษาไทย คำว่าฝรั่งเป็นคำแรกที่เขารู้จัก เพราะคนไทยทุกคนเรียกคนต่างชาติว่าฝรั่ง
คุณกำลังพูดไม่สุภาพ
เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำเชิงตำหนิ ทำให้หน้าเรียวเล็กของนิดเห่อร้อนจนพวงแก้มสองข้างแดงก่ำ แต่ยังพยายามรักษาภาพลักษณ์ บ่นพึมพำในใจ ทำเป็นไม่ใส่ใจนิดฝรั่งมันไม่รู้เรื่องหรอก
ทำเป็นไม่ใส่ใจนิดฝรั่งมันไม่รู้เรื่องหรอก
นิดสะบัดมือเล็กเรียวลง เบี่ยงกายออกเพื่อเดินขึ้นบันได แต่พอก้าวเท้าพลันสะดุดกับขั้นบันไดจนเกือบล้ม ยังดีคนร่างโตฉับไวกว่า ส่งอ้อมแขนแข็งแรงคว้าเธอไว้อีกครั้ง
เดี๋ยวผมช่วยพาคุณไปส่งที่ห้องแล้วกัน
หน้าหวานฉุนเฉียวตัวเองที่ซุ่มซ่ามต่อหน้าผู้ชายคนนี้ ฉันไปเองไม่ต้องยุ่ง
พูดภาษาอังกฤษสิ แบบนี้จะรู้เรื่องได้ยังไง
เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มเรียบหงุดหงิดเห็นได้ชัด และความที่เธอเองเคยเป็นคนมีมารยาทมาบ้าง จึงเกิดความละอายใจเล็กน้อย ยอมรับความจริงมันว่า ไม่ใช่ความผิดของชายหนุ่มร่างสูงคนนี้ซะทีเดียว ก็ได้ค่ะ เธอรู้สึกได้ว่าเขาผ่อนลมหายใจ ตัวเธอเองจึงยอมอ่อนลงให้ อันที่จริงเธอเองก็ทำให้เขาเสียเวลา แต่ตอนนี้เธอแทบเหมือนคนตาบอด ฉะนั้นพึ่งเขาไว้ก่อนดีกว่า ได้ยินเสียงถุงพลาสติกดังขึ้น เขาคงก้มลงหยิบของให้เธอ ห้อง เอ สองศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ เขาเอี้ยวหน้ามองเธอ เสียงหวานบอกเลขห้องแผ่วเบาลงอย่างน่าแปลกใจ พลางคิดในใจ
เมื่อกี้ยังโวยวายใส่อยู่เลย
คนร่างสูงกว่ามากเดินประกบข้าง พยายามไม่แตะโดนตัวร่างระหงแม้แต่น้อย เพราะกลัวหญิงสาวตรงหน้าจะพ่นคำด่าออกมาอีก ประคองจนกระทั่งถึงลิฟต์ ความเงียบสงัดภายในลิฟต์ขณะเคลื่อนตัว มีเพียงเสียงลมหายใจที่เธอได้ยิน ตอนนี้เธอราวกับคนตาบอด มองทุกอย่างพร่าเลือน พยายามทำใจยืนสงบนิ่ง โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกชายหนุ่มด้านหลังเฝ้ามองอย่างหมาป่า
ถึงแล้ว
เสียงทุ้มดังขึ้น ถูกชั้นหรือเปล่า นิดเอ่ยถามด้วยความเคยชิน
นั่นแล้วแต่ว่าใจคุณคิดอะไรอยู่
ร่างแกร่งเดินนำออกมาก่อนหยุดรอด้านนอก มือจับประตูลิฟต์ไว้ มองหน้าเรียวหวานดวงตาหยีเล็ก ซึ่งกำลังยืนตัดสินใจชั่วไม่กี่วินาทีก่อนเดินตามออกมา ร่างแกร่งประกบพาเดินตรงไปยังโซน เอ ตามหมายเลขห้อง เลี้ยวมองสาวด้านข้างไม่วางตา เธอรูปร่างสูงระหงผอมเพรียว กางเกงผ้าที่สวมทำให้รู้ว่าสะโพกของเธอผายออกสวยงาม ผิวขาวออกซีดไปบ้างแต่ยังสุขภาพดี แต่ดูท่าสาวด้านข้างไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่า ตัวเองทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ขนาดไหน
ถึงแล้วครับ เออ กุญแจห้อง
ไม่มีหรอกค่ะ ห้องเพื่อน หน้าเข้มเลิกคิ้วแปลกใจ มองมือเรียวยกขึ้นเคาะประตู แว่วเสียงผู้ชายตะโกนขานรับ แล้วเมื่อประตูเปิดกว้าง หนุ่มหล่อสวมเสื้อเชิ้ตฮาวายกางเกงขาสั้นผิวขาวจัด ยืนยิ้มรับพร้อมด้วยใบหน้าแปลกใจ
ผมมาส่งเออ นิด ชื่อนิดครับ
หนุ่มคนนั้นรีบบอกชื่อเพื่อน เขาโก่งคิ้วสูงขึ้นเล็กน้อยแปลกใจซ้ำสอง ในขาแรกช่องท้องโหวงเหวง เมื่อเห็นเพื่อนชายของสาวร่างสูงเปิดประตูออกมารับ แต่พอเพื่อนชายแนะนำตัวเขารู้ได้ทันทีว่าผู้ชายตรงหน้าไม่ได้ชอบผู้หญิง
อ๋อ ชื่อนิด
เขาทวนชื่อของเธอ
ใช่ครับ ชื่อเล่นชื่อนิด ที่แปลว่าเล็กๆนะครับ แต่ชื่อจริงชื่อนิด แปลว่าหญิงบริสุทธิ์
สาริน เสียงแวดของนิดขัดขึ้นทันที เมื่อได้ยินเพื่อนเริ่มพูดจาเรื่อยเปื่อย เสียงหวานร้องสูงแก้มแดงจัด ส่งมือไปหาคนร่างสูง ไต่แปะปะไปตามแขนกำยำที่มีขนปกคลุม จนกระทั่งถึงฝ่ามือแล้วแย่งถุงออกมาด้วยความอาย ทำเสียงงุบงิบในลำคอ ขอบคุณที่มาส่ง เขามองตามแผ่นหลังที่เบียดเพื่อนของเธอเข้าไปในห้อง ส่วนเพื่อนหนุ่มยังยิ้มกว้างให้เขายังชวนคุยต่อ
คุณอยู่คอนโดนี้เหรอครับ ไม่เคยเห็น ครับ มาอยู่ได้เดือนกว่าแล้ว อ๋อ ถึงว่าไม่เคยเห็น ผมสารินครับ เป็นเพื่อนของสาวแก่ที่เพิ่งเดินเข้าไป ครับ ผมอาเดรียโน โดริอา อยู่ห้องไหนครับ เอ่อ ห้อง
สาริน อาเดียโนยังไม่ทันได้บอกเลขห้อง เสียงตวาดแวดพลันลอดออกมาจากข้างใน จนสารินเองยังสะดุ้ง ทำหน้าขอโทษก่อนกล่าวลาแล้วปิดประตูห้อง อาเดรียโนยังยืนนิ่งอยู่เป็นครู่ ก่อนหันกลับไปยังลิฟต์ เขาลืมไปแล้วว่าตัวเองกำลังจะไปไหนก่อนชนเข้ากับเธอ ขณะที่เอื้อมมือกดเรียกลิฟต์ พลันมองมือที่กุมเข้ากับเอวเธอไว้ พลันกลายสะท้านอย่างไม่น่าเชื่อกายแกร่งอยากได้เธอ จนอาเดรียโนน้อยเต้นตุบ นั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเอามากๆเลย
ให้ตายสิ ให้ตายยัยนิด แกตกผู้ชายได้
เสียงสารินออกสาวเสียงสูงเมื่อปิดประตูลง หันมองนิดที่เดินท้องไม่รู้ร้อนแล้ววางของลงบนโต๊ะ ไอ้บ้าสาริน แกเห็นอะไรนี่ไหม ฉันต้องไปตัดแว่นใหม่เกือบห้าพัน ถ้าตกผู้ชายแล้วเสียเงินเยอะขนาดนี้ ไม่ดีกว่า
แก เขาหล่อมาก หนุ่มอิตาลี อาเดรียโน โดริอา อุ๊ย ตอนที่เขาพูดชื่อ ฉันขนลุกไปทั้งตัวเลย
สารินลูบแขนทั้งสองข้าง ตาลอยขว้างไปถึงใบหน้าหล่อคมเข้มของหนุ่มอิตาลี น้อยๆหน่อย เดี๋ยวดนัยกลับมาจะฟ้อง นิดนั่งหงอย ในมือถือแก้วไวน์ยกดื่ม ตาก็มองไม่เห็นแล้วทีนี้จะทำยังไง แว่วเสียงสารินยังจ้อไม่หยุด
ก็แกน่ะมันตาบอด เลยมองไม่เห็นความหล่อไง แกรู้ไหมตาเขาสีน้ำตาลดั่ง ดั่งอะไรวะ อ๋อ ดั่งตาเหยี่ยว ผมหยักศกนิดๆ ใส่น้ำมันหวีไปด้านหลัง แต่ไม่ยาวมากนะแก แล้วจมูกใหญ่โด่งเชียว สงสัยขนาดด้านล่างคงพอๆกัน
นิดเผลอยิ้มกว้างเมื่อได้ยิน หันมองเพื่อนรักที่ยังพอเห็นสีหน้าเลือนรางส่งเสียงระริระริก เธอส่ายหน้าระอาใจ เพื่อนคนนี้เห็นใครก็หล่อไปหมดแหละ ยกเว้นแฟนตัวเอง เสียงเปิดประตูทำให้คนทั้งคู่หยุดพูดคุย นิดทำหน้าบุยใบ ส่วนสารินหุบปากเงียบ ไม่พูดถึงหนุ่มหล่อจัดต่อไปอีก เมื่อดนัยแฟนหนุ่มเดินเข้ามาในห้อง
ไง ที่รัก
นิดเบ้ปากเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนรักเอ่ยทักแฟน ทั้งๆที่เมื่อสักพักยังชื่นชมหนุ่มหล่อชาวอิตาลี
นิด แว่นหายไปไหนแล้ว
มือของดนัยวางของกินลงบนโต๊ะ ปากเอ่ยทักเมื่อมองเห็นใบหน้าว่างเปล่าของนิด แตกไปแล้วตัดใหม่แพงมากเลย
งั้นก็ใช้คอนแทคเลนส์สิ หรือทำเลสิกไปเลย
ทำเลสิกไม่ได้หรอก ยังต้องทำงาน ส่วนคอนแทคเลนส์ก็คิดอยู่ แต่ติดตรงต้องคอยเปลี่ยน
เปลี่ยนได้แล้ว อย่าอยู่อย่างเดิมๆ จะหาแฟนไม่ได้
เออใช่ พูดถึงเรื่องแฟนนึกขึ้นได้ เรามีเรื่องปรึกษา เกือบจะลืมไปเลย ร่างระหงรอจนกระทั่งเพื่อนทั้งสองนั่งลงตรงโซฟาใกล้กับเธอ จึงได้เริ่มต้นปรึกษา ฉันจะทำยังไงถึงจะได้แต่งงาน
ห๊ะ นิด เอาจริงสิ
ใช่ เอาจริง สารินและดนัยมองหน้ากัน แล้วจึงยิ้มออกมาอย่างที่นิดเองคงไม่ชอบใจถ้าได้เห็น แต่เธอนั่งอยู่ตรงนี้อย่างกับคนตาบอด เธอพลาดท่าเพื่อนรักทั้งสองเสียแล้ว
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้อ E-Book หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมานซ์ พริมรินอ่านให้ฟัง